สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ ครอบครัวตัวกลม สิพา เฮ็ดไข่ดองน้ำปลาครับ อุปกรณ์มี ไข่ ไข่เลือกเอาอันสดๆเด้อครับซื้ออยู่นำ เอ่อท็อปหรือ ในห้างเซเว่น น้ำปลาแท้ ใส่ยี่ห้ออิหยังก็ได้ครับว่าแต่มันเป็นน้ำปลาแท้มันสิได้หอม แล้วก็ น้ำตาล น้ำอ้อยหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ พริกกระเทียม มา เบิ่งวิธีเฮ็ดได้เลยครับ ขั้นแรกนะครับ เฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำน้ำดองก่อน ตวง น้ำปลา ครึ่ง กาวลงครับจะครึ่งแก้วปะ แล้วก็ น้ำเปล่า อ่าต้มให้เดือดครับ ใส่น้ำตาล ปี๊บลงไป ตัดกับความเค็ม ใส่น้ำปลาแท้มันอีหอมเลยครับ ครับ หลังจาก น้ำตาลละลาย น้ำเดือดแล้ว ปิด ปิดแล้วพักไว้ให้เย็นด้วยครับ ให้น้ำมันเย็น เอาไปเตรียมไข่ต่อครับตอนต่อมาคือแยกไข่ ขาวกับไข่แดงออกจากกันครับ ต้องใช้ เฮ็ดเบาๆครับใส่ ความชำนาญ ไม่งั้นไข่ขาวเอ้ยไข่แดงมันสิแตกครับ โอเคครับ หนึ่งฟอง จะค่อยๆ เอา วางลงภาชนะ หลังจากแยกไข่เหลืองออกจากไข่ขาวแล้ว ก็มาเตรียม หั่นกระเทียมกับ พริกสด ไว้โรยหน้าครับ กระเทียมเนี่ย ใส่กระเทียมจีบกระเทียมจีบใหญ่ๆนะครับกระเทียมจีนนะ ครับขั้นตอนต่อมาเตรียมน้ำปลาที่เฮาสิดองครับหลังจากที่เฮาพักไว้ให้เย็นแล้ว เอามาเท ลงไปกับในไข่ครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับไข่สิแตก ค่อยๆเฮ็ด โอเคครับ เรียบร้อยครับ โรย กระเทียมกับพริก เพิ่มความหอมน่าทาน ค่อยๆเด้อครับไข่สิแตก เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง ต่อไป ก็ปิดฝาไว้ แล้วเอากับเอาไปแช่เย็นครับ หลังจากดองไว้หนึ่งคืน ไข่ก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ แดง กินกับ ข้าวสวยร้อนๆ น้ำจิ้มซีฟู้ด เอาครับ วิธีทาน กระตัก น้ำจิ้มซีฟู้ดราด ไข่เป็นลาวาพุ่นนะครับ เยิ้มๆ โอเคครับ เอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดกินได้เด้อครับผู้ใด อยาก ก็เชิญแซ่บเลยครับ